การสร้างชาติ คนทำหายากหากคนคิดวางแผนหายากกว่า คน โลกจำ ซุนยัดเซ็น ผู้บุกเบิกการปฏิวัติประชาธิปไตยในจีน ผมชอบฟังเรื่องราวของคนโลกจำ ถ้าคุณชอบเหมือนผม เราเป็นเพื่อนกัน ตอนที่แล้วเราได้คุยกันถึงความสำเร็จของการปฏิวัติซินไฮ่ ซึ่งทำให้กระแสปฏิวัติเพื่อปลดปล่อยประชาชนออกจากราชวงศ์ชิงกระจายไปทั่วประเทศ วันนี้เรามาคุยกันต่อจากนั้นครับ การเดินทางกลับประเทศของซุนยัดเซ็น เมื่อฝ่ายปฏิวัติได้ชัยชนะในการก่อการที่อู่ชาง ทำให้สามารถตั้งหลักในการสู้กับราชสำนักชิงได้ ขณะนั้นซุนยัดเซ็นกำลังลี้ภัยที่สหรัฐอเมริกา เมื่อได้รับข่าวทำให้ซุนบรรลุความใฝ่ฝันและยินดีเป็นอย่างมาก ซุนจึงได้ตัดสินใจนั่งเรือเดินทางผ่านมหาสมุทรแปซิฟิกกลับประเทศจีน เพื่อติดตามสถานการณ์การรบอย่างใกล้ชิด และเพื่อขวัญกำลังใจของกองทัพปฏิวัติ ในวันคริสต์มาสของปีคริสต์ศักราช 1911 ซุนยัดเซ็นกลับจากต่างประเทศมาถึงเซี่ยงไฮ้ เมื่อเรือกลไฟแล่นถึงเซี่ยงไฮ้ ที่ท่าเรือมีฝูงชนมาต้อนรับอย่างเนืองแน่น ทั้งสมาชิกพันธมิตรคณะปฏิวัติผู้สื่อข่าวกรรมกรพ่อค้าและชาวเมืองจำนวนมาก เมื่อซุนยัดเซ็นลงจากเรือก็ยิ้มและชูหมวกขึ้นโบกทักทายมวลชนที่มาต้อนรับ และขณะเดินออกจากท่าเรือผู้สื่อข่าวจำนวนมากก็ห้อมล้อมไว้ แต่ละคนมีกล้องถ่ายรูปในมือและแย่งกันถ่ายรูป ซุนยัดเซ็นได้จับมือและพูดทักทายกับทุกคนณที่นั้น มีนักข่าวคนหนึ่งได้ถามซุนว่า ได้ข่าวว่าท่านได้นำเงินก้อนใหญ่และเรือรบมาจากต่างประเทศ ซุนตอบว่า ผมกลับมาครั้งนี้ไม่มีเงินติดตัว แต่ที่นำติดตัวมาคือจิตใจปฏิวัติ พลางแหวกกระเป๋ากางเกงให้นักข่าวดูนักข่าว ยังได้ถามคำถามทิ้งท้ายอีกว่า ท่านคิดอย่างไรกับชัยชนะครั้งนี้ ซุนยัดเซ็นตอบอย่างเฉียบขาดว่า ชัยชนะครั้งนี้คือชัยชนะของพวกเราทุกคนซึ่งเป็นประชาชน การสถาปนาสาธารณรัฐ และการขึ้นดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีชั่วคราวของซุนยัดเซ็น รัฐบาลเฉพาะกาลแห่งสาธารณรัฐจีนคริสต์ศักราช 1912 การปฏิวัติซินไฮ่ยังคงดำเนินต่อไป ฝ่ายราชวงศ์ชิงเป็นฝ่ายพ่ายแพ้และถอยร่นไปเรื่อยๆ ฝ่ายราชวงศ์ยังคงควบคุมพื้นที่ในภาคเหนือรอบนครหลวงปักกิ่งไว้ได้อย่างเข้มแข็ง โดยที่ฝ่ายปฏิวัติยังไม่สามารถบุกเข้าไปได้ มีเพียง เยเหวียนชื่อไข่ แม่ทัพเพียงคนเดียวที่ค้ำบัลลังก์ราชวงศ์ชิงไว้เท่านั้น ซุนยัดเซ็นพยายามเกลี้ยกล่อมให้เยเหวียนชื่อไข่ แปรพักจากราชสำนักชิง มาเข้าร่วมการปฏิวัติกับฝ่ายปฏิวัติ โดยยื่นเงื่อนไขว่าจะมอบตำแหน่งประธานาธิบดีแห่งสาธารณรัฐให้ หากบังคับให้จักรพรรดิราชวงศ์ชิงสละราชสมบัติได้ ทั้งนี้เป็นเพราะซุนต้องการหลีกเลี่ยงการสูญเสียเลือดเนื้อ ยุติสงครามโดยเร็วและรีบสถาปนาสาธารณรัฐ ขณะที่ซุนยัดเซ็นพำนักในเซี่ยงไฮ้ บรรดาคณะปฏิวัติจากมณฑลต่างๆได้เสนอให้ซุนดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีเลย แต่ใจจริงของซุนยัดเซ็นไม่อยากรับตำแหน่งท่านได้เสนอให้ย้ายเมืองหลวงไปที่กรุงหนานจิง เนื่องจากนครปักกิ่งนั้นเป็นเมืองหลวงของราชวงศ์ชิง เต็มไปด้วยพระราชวังสะท้อนซึ่งสัญลักษณ์แห่งระบอบศักดินา เสียดแทงจิตใจของประชาชน และขอให้จัดการเลือกตั้งประธานาธิบดีแบบประชาธิปไตยที่เมืองดังกล่าว พร้อมเตรียมการสถาปนาประเทศแบบสาธารณรัฐ ระหว่างนี้ให้ใช้ธงชาติ5สีไปพลางๆก่อน ต่อมาคณะตัวแทนจากมณฑลต่างๆได้เปิดประชุมที่หนานจิงเพื่อจัดรัฐบาลมีตัวแทน 40 คนจาก 17 มณฑลเข้าร่วมประชุม มีการลงคะแนนเลือกตั้งประธานาธิบดี จากการคำนวณคะแนนที่มีผล 17 คะแนนเสียง เมื่อทำการเปิดหีบเสียงส่วนใหญ่เลือกซุนยัดเซ็น 16 คะแนนเสียง ทำให้ซุนยัดเซ็นได้รับเลือกเป็นประธานาธิบดี แต่อย่างไรก็ตามซุนยังคงไม่อยากรับตำแหน่งเพราะเกรงจะเป็นที่คันหา ซุนรับผิดชอบต่อสายตาสาธารณชนมากจึงขอให้เรียก ประธานาธิบดีชั่วคราว และรัฐบาลเฉพาะกาลแทน วันที่ 1 มกราคมคริสต์ศักราช 1912 วันขึ้นปีใหม่ ซุนยัดเซ็นเดินทางจากเซี่ยงไฮ้ไปเมืองหนานจิงเพื่อรับตำแหน่งประธานาธิบดีชั่วคราว เมื่อซุนถึงทำเนียบประธานาธิบดีชั่วคราว พิธีเข้ารับตำแหน่งประธานาธิบดีชั่วคราวได้เริ่มขึ้น ซุนกล่าวปาฐกถาเรื่องลัทธิไตรราษฎร์หรือสามหลักการแห่งประชาชน เมื่อจบการปาฐกถาซุนยัดเซ็นหันหน้าเข้าหาธงชาติห้าสีพร้อมชูมือขวาอย่างเคร่งขรึม กล่าวคำสาบานต่อประชาชนทั่วประเทศหลังจากนั้นมีคำแถลงการกำหนดชื่อประเทศ โดยมีการใช้คำว่าหมินกัวที่แปลว่าประเทศของประชาชน รวมกับคำว่าจงฮวาที่แปลว่าประเทศจีน เป็นจงฮวามินกัวหรือสาธารณรัฐจีน เมตตาธรรมต่อราชวงศ์ชิง การประชุมวุฒิสภาของรัฐบาลเฉพาะกาลหนานจิง ได้หารือต่อการดำเนินการต่อราชวงศ์ชิง ที่ประชุมส่วนใหญ่เสนอให้นำบรรดาเชื้อพระวงศ์มาขึ้นศาลและพิจารณาตัดสินโทษ แต่ซุนไม่เห็นด้วยกับการนำเชื้อพระวงศ์มาขึ้นศาลและได้แย้งต่อข้อเสนอของที่ประชุมว่าการปฏิวัติไม่จำเป็นต้องมีการนองเลือด ซุนยังเสนอให้สมาชิกในที่ประชุมคำนึงต่อความเมตตาซึ่งจะเป็นคุณธรรมของสาธารณรัฐ เชื้อพระวงศ์ชิงจึงไม่ถูกสำเร็จโทษในที่สุด คณะรัฐบาลของซุนได้มีนโยบายให้บรรดาเชื้อพระวงศ์และขุนนางของราชวงศ์ชิงมีสิทธิ์และฐานะเท่าเทียมพลเมืองธรรมดา และอนุญาตให้ประทับอยู่ในพระราชวังต้องห้ามต่อไปได้ รัฐบาลแห่งสาธารณรัฐจะให้การคุ้มครองและถวายเงินเพื่อรักษาพระเกียรติปีละ4 ล้านตำลึง แต่ต้องเคารพต่อกฎหมายของสาธารณรัฐอย่างเคร่งครัด ซุนยัดเซ็นกับการลาออกจากตำแหน่งและการถูกทรยศ วันที่ 12 กุมภาพันธ์ ปีคริสต์ศักราช 1912 เยเหวียนชื่อไข่ บีบบังคับให้ จักรพรรดิผู่อี สละราชสมบัติได้สำเร็จ ราชวงศ์ชิงที่ปกครองประเทศจีนมาหลายร้อยปีต้องล่มสลาย เยเหวียนชื่อไข่ได้เริ่มเรียกร้องให้ซุนลาออกและมอบตำแหน่งประธานาธิบดีตามสัญญา ซุนยัดเซ็นจึงได้เตรียมการลาออกจากตำแหน่งประธานาธิบดีเพื่อให้คำสัตย์แก่สัญญา แต่ต่อมา เยเหวียนชื่อไข่ สถาปนาตนเองขึ้นเป็นกษัตริย์เสียเอง ซึ่งต่อมาหยวนก็ได้ตาย แต่ประเทศจีนนั้นได้บ้านแตกสาแหรกขาดมีสงครามระหว่างขุนศึกตลอดเวลา ต่อมาซุนได้พบกับเจียงไคเชก แล้วตั้งโรงเรียนทหารหวางผู่ขึ้นมา เพื่อสร้างกองทัพพรรคก๊กมินตั๋งของตนเอง ด้วยความช่วยเหลือทั้งด้านการฝึกทหารและการเงินจากโซเวียต รวบรวมแผ่นดินจีนให้เป็นปึกแผ่น แต่ว่าหลังตั้งโรงเรียนหวางผู่ได้แค่ 11 เดือน ซุนยัดเซ็นก็เสียชีวิตด้วยวัย 59 ปีด้วยโรคมะเร็งตับ เมื่อ 12 มีนาคมคริสต์ศักราช 1925 เรื่องราวของซุนยัดเซ็นได้ปิดฉากลง แต่เรื่องการปฏิวัติในจีนได้เปิดฉากใหม่ๆอีกมากมายหลายฉาก กว่าจะมาเป็นจีนอย่างที่เราเห็นในทุกวันนี้ ขอจบเรื่องราวของซุนยัดเซ็นลงตรงนี้ ถ้าชอบก็ติดตามคนโลกจำคนต่อไปได้ครับ ขอได้รับความขอบคุณจาก คนโลกจำ โดย A Man Called Too นายตู่วณิพกออนไลน์ สวัสดีครับ